สวัสดีครับ วันนี้เป็นไมล์นิสสันฟรอนเทียร์นะครับ จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ ก็กระจกใสก็จะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ อาจจะเป็นรอยเดิม ตั้งแต่ติดมากับรถนะครับ มีรอยแล้วก็มีเข็มวัดรอบนะครับ ตีอยู่เลยรอบสูงสุด สภาพด้านหลังนะครับ ตัวล็อกยังปกติดี ตัว บอร์ดวงจรนะครับ แผ่นวงจรด้านหลังก็ยัง ปกติดีนะครับ เดี๋ยวมา ตรวจสอบเข็มก่อนว่าเข็มจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะซ่อมนะครับ เดี๋ยวขอแกะ ครอบพลาสติกด้านหน้าออกก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็แกะครอบพลาสติกด้านหน้าออกนะครับ เดี๋ยวจะ ดันเข็มกลับคืนก่อนนะครับ เข็มยังคล่องตัวปกตินะครับ เข็มความร้อนเข็มเชื้อเพลิง ก็น่าจะยังทำงานได้นะครับถ้าซ่อมวงจรเสร็จ เข็มความเร็วยังคล่องตัวดีนะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้นะครับเจ้าของมีบอร์ดอีกชุดหนึ่งนะครับ ใส่มาให้ด้วยนะครับ บอกว่าเคยเปลี่ยนแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเป็นอีก ก็ เดี๋ยวมาทดสอบก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวขอต่อปลั๊กทดสอบ ครับตอนนี้ต่อปลั๊กทดสอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกัน ไฟหรี่ติดขึ้นได้นะครับ แต่ก็ หายไปบางส่วนนะครับ เปิดกุญแจขึ้นมา ไฟสัญญาณต่างๆขึ้นได้นะครับ แต่หน้าจอตัวเลขไม่ติด นะครับ หน้าจอตัวเลขไม่ติด นะครับ หน้าจอไม่ติดก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองป้อนสัญญาณความเร็วป้อนสัญญาณวัดรอบดูจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องป้อนสัญญาณแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวลองป้อนสัญญาณดูนะครับ ป้อนสัญญาณความเร็ว ป้อนสัญญาณวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ ป้อนแล้วไม่ขึ้น ความเร็วก็ไม่ทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาซ่อมกันนะครับ เดี๋ยวซ่อมเสร็จ เดี๋ยวมาทดสอบอีกทีนะครับ ในคลิปถัดไป ก็ฝากนะครับ ผลงานนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าก็จะมีการทดสอบ การซ่อมทุกคันนะครับที่ส่งมาซ่อมนะครับ ก็เราสามารถ ซ่อมได้ละเอียดทุกจุดนะครับ แก้ปัญหาได้ทุกจุดสำหรับ การซ่อมเรือนไมล์นิสสันฟรอนเทียร์นะครับที่ซ่อมละเอียดทุกจุดเลย แล้วก็มีการ แถมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟ 2 ตัวเลขกับหลอดไฟเป็น LED ให้หลอดไฟหรี่เป็น LED ให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมคลิปถัดไปนะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จ จะมาทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ